มินพีชญาวันเกิดปีนี้สุดพิเศษแฟนให้แหวนยันไม่มีโมเมนต์คุกเข่าขอแต่ง มินพิชญาเผยวันเกิดปีนี้พิเศษกว่าทุกปีคนสนิทที่เลื่อนสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟนเซอร์ไพรส์ให้แหวนเป็นของขวัญวันเกิดยันไม่มีโมเมนต์คุกเข่าขอแต่ง เพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดมาไม่นานสำหรับนางเอกสาวมินพีชญาวัฒนามนตรีแต่ทว่าปีนี้จะพิเศษกว่าปีก่อนๆเพราะว่ามีคนสนิทที่เลื่อนสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟน อีกทั้งยังได้ของขวัญพิเศษอีกด้วยล่าสุดวันที่ 5 พฤษภาคมที่ไอคอนสยามได้มีการจัดงาน ICONSIAMDANCETOPIA Competition Season 2 ปรากฏการณ์งานเต้นสุดยิ่งใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยามินพีชญามาร่วมเต้นสร้างปรากฏการณ์สุดประทับใจ จากนั้นได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงความรักครั้งใหม่ที่ยอมเปิดตัวแต่ยังไม่ยอมเปิดหน้าว่าชายหนุ่มปริศนาคนนี้คือใคร Happy Birthday ปีนี้เป็นยังไงบ้างก็ happy ดีค่ะเหมือนเดิมอบอุ่นปีนี้หลายวงนิดนึงเพราะไม่ได้จัดงานใหญ่เราเดินทางหลายที่มีต่างจังหวัดมีกรุงเทพมีที่ขอนแก่นมีที่พัทยาปกติทุกปีเราจะรวมมาทีเดียวแต่ปีนี้เหมือนไปตรงไหนเพื่อนก็จะถามจัดวันไหนไหนใครสะดวกวันไหนเราก็ไปตรงนั้นเป่าหลายรอบเลยใช่ปีนี้กินเค้กเยอะมากยังไม่ครบทุกกลุ่มเลยน่าจะมีอีกเราก็บอกนะไม่ต้องจัดวันเกิดก็ได้นี่น้ำหนักขึ้นมา2 กิโลเพราะกินเค้ก ไปทำบุญมาด้วยไปทำบุญจริงๆก่อนวันเกิดก็จะทำทุกปีนะวันเกิดปีนี้ตั้งใจทำอะไรเป็นพิเศษไหมปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่าผู้ใหญ่อวยพรแล้วเรารู้สึกว่าเราโตขึ้นมีความสุขนิ่งขึ้นความสุขเรียบง่ายสบายๆอะไรหลายอย่างแต่ passion ในการทำงานยังเหมือนเดิมนะเลยจุดนับอายุหรือยังไม่นับแล้วค่ะลืมไปได้เลยสมองเสื่อมเลยหัวเราะ ปีนี้อะไรก็ดีไปหมดเลยวันเกิดเหมือนเดิมแต่มีอะไรไม่เหมือนเดิม นั่นแน่อะไรไม่เหมือนเดิมคะมีคนพิเศษขึ้นมาอ๋อนั่นแหละเคยบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็อยู่ในวันเกิดนี่แหละแต่เปลี่ยนสถานะ ใช่ค่ะเขาอยู่แถวๆนี้ตลอดก็เป็นหนึ่งในเพื่อนแต่ชิลมาก ปีนี้มีอะไรพิเศษไหมมีซื้อของขวัญให้คุณพ่อแม่ก็ซื้อให้เห็นในคลิปไหมถูกปลุกด้วยแต่ก็ปีนี้ซื้อเป็นแหวนหมายถึงคุณพ่อคุณแม่เขาหัวเราะ ตอนเขาให้แหวนถามไหมว่าเป็นแหวนเลยหรอไม่ได้คิดเลยรับอย่างเดียวหัวเราะมันเป็นจังหวะให้เรียบง่ายไม่ได้คุกเข่าตื่นเต้นไหมไม่นะเรารู้ว่าเป็นวันเกิดแล้วถ้าเรียงไทม์ไลน์ดีๆคือจะโดนเพื่อนสนิทเซอร์ไพรส์ก่อนแล้ววันเกิด 28 แต่วันที่ 27 โดนเพื่อนเซอร์ไพรส์แล้วก็เลยไม่คิดว่าจะเป็นวันเกิดโดนเพื่อนเทเพื่อนไม่มางานวันเกิดเลยนัดกันไว้ทำไมไม่มาอยู่ยุ่งกันหมดก็โดนเซอร์ไพรส์ไปพอวันต่อมาไปทำงานที่สตูกับพี่กันพี่ก็แกล้งโมโหใส่เราก็คิดว่าเกิดอะไรขึ้น อันนั้นก็อีกหนึ่งก้อนพอตอนเย็นก็อีกก็เลยรู้แนวแล้วว่าวันเกิดนะ โดนเซอร์ไพรส์ซ้อนๆกันอันแรกช็อกสุดผ่านการกรี๊ดถึงขนาดร้องไห้นะเราก็ออกจะหลอกเราไม่ได้แล้วนะมีกล้องหรือเปล่าตอนของพี่กันมีกล้องจริงๆพอหันไปเห็นกล้องก็เลยยืนหัวเราะ มาที่แหวนใส่มาไหมวันนี้ไม่ได้ใส่มาทำงานไงไม่ตกใจไม่ตกใจรับได้อีก ถ้าเป็นวันของเราเพชรจะเม็ดใหญ่กว่านี้ใช่ไหม โอ้โหรีบไม่อย่าเพิ่งใจร้อนแต่ก็ยังไม่ได้เห็นหน้าก็ไม่ได้ปิดนะแค่ไม่ได้ลงก็รู้สึกว่าทำไมเราต้องมาพูดเรื่องผู้ชายไง ถามไหมว่าทำไมถึงเป็นแหวน ไม่นะใช่มินเป็นคนชอบแหวนชอบอะไรแวววาว ประทับใจ ก็ค่อยๆขยับขยับกำลังน่ารัก คำอวยพรพิเศษกว่าปีก่อนไหม ปีนี้พิเศษนะ จริงๆ เขาเป็นคนง่ายๆ เขาจะเขียนสั้นๆ support นะ แบบนี้เราทำอะไรก็จะอยู่ข้างๆนะ เป็นปีที่ดีแหละปีนี้หลายๆ อย่างเริ่มลงตัวแหละ